ค่ะนี่ก็เป็นวัดพระธาตุหนองมัดนะคะพี่น้องเด้อค่ะอยู่อำเภอกุมภาวาค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะวันนี้พ่อปู่นาคมหาลาภกสิพาขอเลขลาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอเลขลาว
มื้อนี้ประทานพรเออประทานพรให้ลูกให้หลานให้ญาติให้โยมของวัดวาอารามนี่ล่ะเพิ่นมาขอมื้อนี้ขอให้เป็นผลสำเร็จพอได้มาเฮ็ดมาสร้างวัดวาอารามซอยกันให้ญาติได้มีรุ่งเรืองเหลืองเหลืองในวัดในวา มามื้อนี้ตั้งอกตั้งใจมาหามุ่งหน้ามุ่งตามาหาขอโศกขอหมานในเด้อจ้าย่าเด้อย่าบ่เคยตั๋วเคยต้มลูกหลานจักเที่ยเด้ประทานพรให้ยามใดถือทุกเที่ยปังปังแล้วได้นี่มื้อนี้ก็ขอเอาปังปังคือเก่าเด้อจ้าย่าเด้อสาธุสาธุสา
สาธ
ธุสาธุุ
ครับตอนนี้แม่บางกำลังทำพิธีขอเลข ลาวเด้อพี่น้องเด้องวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง เบิ่งว่าแม่บางเราสิ เอาอันใด เฮ็ดอันใด
แม่แม่แม่ครู
มีมีธูปบ่
แม่ครู ถูกแม่ครู
ปูมีธูปบ่
มีแล้วเนาะเอามาไว้ว่างั้น
มีถูกเอามาทำแม
ขอแหน่
เออ่โอ้ย มีแล้วเนาะ
ขอแน่จ้าค่ะปูขอแน่
ของแท้พร้อมเด้อ
นั่นแหละ
ของแท้พร้อมเด้อ
อืม จังใดจังสีบ่นี่เนาะมีแต่ของแท้อยู่นี่บ่มีของปลอมจักอย่างนี่นี่
เออเชี่ยรถไฟแบบตาเว้ย
น้องไข่เอ้ยเป็นจังไดได้ของเล่นละดีใจบ่เนาะ เออยายเฒ่าได้เอามาฝากนั่นน่ะ
บ่
อ๋อแสดงว่ายายเฒ่านี่มาขอยามใดได้โชคยามนั้นแม่นบ่ค่ะ
แม่น เออพุ่นน่ะสีทาเล็บทาให้ยายังบ่ทันได้เก่าอยู่พุ่นน่ะมาทาให้
อืม
โชคน่ะ
แว่นตานี่แม่นยายเฒ่าบ่นอ
บ่แว่นตายายเฒ่าบ่ได้เอามาเพราะว่ายาตาดีอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าว่ายาสิสวยขึ้นอีกจักหน่อยเขาเจ้าเลยเอาแว่นตามาให้ซั่นเด้ เป็นจังไดยาบังบ่ แต่ว่าสีทาเล็บกันโศกงวดนี้สิมาทาให้ใหม่อีกได้ยาเปลี่ยนสี เปลี่ยนสี
เล่าออกมือนี่มืออื่นสิมาใหม่เด้เนี่ย
บ่มามื้ออื่นนี่บ่
มามืออื่น
ปาดคือท่านอกท่านใจ
เล่าแตกมือแรงมามืออื่น
คือท่านใจ
มาหยัง
เอาเงินมาถวายบ่แม่ครู
เอาเงินมาถวาย
เออแล้วก็มาแต่งเสริมสวยให้ยา
แต่งเสริมสวยให้แล้วก็สิเอาดอกกุหลาบมาให้พร้อม
โอ้เพิ่นอยากได้ดอกกุหลาบให้คนรักบ่อ๋อ
ดอกกุหลาบ
ปาติโท
เราเป็นสาวเนาะผู้งามงามเด้
เออ
วางใดก็แม่
นิดแม่ได้เที่ยงบอก
ถูกมื้อแลงมามื้ออื่น
ถือมือแรงมามืออื่น
ค่ะ
สินำดอกกุหลาบไม่พร้อม
เออ
สาธุสามตัวแตกเลยเนาะแม่เนาะ
ปา ด อัน สาย
สามตัวแตกสามตัวแตก
สายบุญคือจังคักแท้ยาสายบุญคือใจปั่มแท้ยา
เขาเจ้าเห็นใน กระจกมีผู้บักยางมาก
ยิ้มยิ้มงามๆเด้อยาเด้อ
เอามาแล้วมาแล้วของแท้ของแท้
นั่น
ว่าหันเราก็ยิ้มปุยๆอยู่หั่น
เอามาเอาแน่จุดมา
ได้ดวงพินิจ
ขอให้เป็นตัวเดียวกัน
สาธุ
จะอัดเต็มเต็มเบอร์แรงนี่
สาธุ
ร่างไหนก็พอเอาอีกไหมเนี่ยนะขอให้เป็น
ให้เป็นตัวเดียวกัน
ขอให้เป็นตัวเดียวกัน จะอัดเต็มเต็มเบอร์แรงนี่
อืม
จัดไปพ่อ
จ้า
เนี่ยของแท้เนี่ย คันย่าอยากให้ สายบุญลังลึลึเข้ามานี่ก็ขอให้เป็นจริงนะยาเด้อ
แปดต่ำเลย
สิเห็นมืออื่นนี่เห็นสายบุญน่ะนะบ่ได้ตัวได้ต้มมากจริงๆเลยมืออื่นนี่ละ แต่ว่ามือแรงขอซะก่อนใส่กระเป๋าตึงๆก่อนเด้อยาเด้อ ใส่กระเป๋าตึงๆซะก่อน
ผู้ใดเอาแน่บอกม่วงมาไว้อีก
อ่ะ
กุมารน้อยกินบักม่วงสุก
มาน้อยกินหมกม่วง
เนี่ย
เอา
อ้าวปู
เอามานี่ยาย
อ้าวปูเอา อืมของแท้เนี่ย
อืม
แท้ของแท้
อ่าย่าสิได้เห็นสายบุญลังลึๆเข้ามาแบบนี้ล่ะ
ของแท้
ของแท้คือเธอดินี่
แมน
ล้างเขาบ่ขาดสายวันนี้ล่ะ
ว้าย สร้างสิเอิ้นกันมาคักแน่แต่สายบุญ
อ่ะ ตอนนี้แม่บางอธิษฐานจิตทูปไปเด้อพี่น้องเด้อ
เงินกับมาน้ำคน
ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเอฟ
แม่ นี่กับมานะ
ซีทุกช่อง
คนกับมาน้ำเงิน
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
ขันย่าบ่อยากว่าเวอยู่ผู้เดียวเนาะแม่นบ่
แมน
ต้องให้หมู่เขามาหาเนาะ
แมน ห่วย แตกดูดูกับกองเหย้าลังวุ่นวุ่นตึ๊บตึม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 พุ่นแล้วเนาะ
เป็นตัว ปาด ฟังเสียงเว้านี่คือสิม่วนคักแน่แท้บ่
ม่วนแล้ว
น้องมัดกลับมาดังอีกครั้งสิ
อืม ฟังเสียงเว้าย่า
อันนั้นต้นอันนั้นอยู่ทางใดกันเงือตู
นั่นเด้เลี้ยวเห็นอยู่นี่ปู
อันต้นนี้
งวดวันที่สิบหกเฮา
ต้นยัง
วันที่หนึ่งเฮาได้ตะเคียนแม่ตะเคียน
อืม
ต้นที่
เข้าเจ้ามานั่งเอาเข้าเจ้า
ต้นที่ที่เพิ่นยังบ่ทันตาย
แม่นเข้าเจ้ามานั่งเอามือนั่นก็ได้สามตัว
อืม
มือสุดท้ายรอบสุดท้ายที่เพิ่นสิบ่ได้เข้ามา
ย่าว่า ย่าว่าบ่ให้ไปนั่งยากดอกมดสิกัด
<laughs>
เอาอยู่นี่
เอาอยู่นี่ก็แล้ว เอาอยู่นี่ล่ะอืม
เอาอยู่นี่แหละว่าเตี้ย
อืมมันเปียกมดสิกัด
มึงดูคน
ยาเราให้อยู่
หลายงาก็ยังอยู่
ยาเราให้อยู่เราให้อัน เราให้เล่าให้ไปเที่ยวเล่าหมดแรงนี่ล่ะ
อืม
บ่ขอแนวอื่นที่ขอเหล้าเด้อ
ลงก่อนหมู
ขอเล่าหมดแรงนี่ล่ะ
ขอเหล้ามื้อแลงเด้อยาเด้อ
โอ้เราให้ ศูนย์สามหมื่นนั่นแหล้ว
โอ้โห
ว่ามัน ทูบสามโตให้สองโตเนาะศูนย์สาม
ป้า
อ้าวทูบตัวแรกกำลัง
ตัวไหน
มีหอดเกือบงามบาดที่นี่
สีมาเด้อพี่น้องเด้อ
ว่า
ตัวแรกกำลังสีมาพี่
ว่ามันท่วง
ว่าช่วงนี้
น้องกำลังสีมา
เบอร์ใดล่ะ
ตัวแรกกำลังจะ
เบอร์ใดครับ
เบอร์ใดวะ
มา
เบอร์ใด
เบอร์ไหนเบอร์ไหน
เบิ่งเบอร์พ่อแม่
ปาทิโท บ่แม่นธรรมดาตัวนี้ไปเที่ยว
อืมเบิ่งเบอร์นะมันสิเขาสิได้นะ
ท่วงบักยางเฮียยางแห้ง
อืม
บอลซื้อมาแต่
ว่ามันท่วงเลย
บิ๊กซี่
เอาอันว่างหันเพิ่นให้เขาเจ้าถือ สี่แสนเขาเจ้าเลยซื้อตู้ ซื้อหมู่นี่มาถวายนี่ให้เลขลาวโดยตรงเลยสี่แสนเลย
อืม ถือเลขเล่าเท่าใดก็เจ๊ตู่สี่แสน
สี่แสนเพิ่นก็เลยซื้อตู้ซื้อหยังมาแล้วก็มาถวายหลวง
โอ้
โอ
ตาห้าพัน
โอ้้ค่ะเอาสาธุเด้อ
ซื้อ เกิบซื้อนั่นมาให้
อย่าซาเพิ่นเด้ออย่าซาเพิ่นให้ซาผู้ขาเด้
เออ สี่แสนพี่น้องค่ะที่มา
อแม่แรง
สาม
ของสี่แสนนะคะ
ง่ายเอ้ย
สามโตไหม
พี่น้องเด้อเลขเล่า
เขาคือตายแต่นี่
สามตัวตรงค่ะคุณนะเหลี่ยมยกยกอยู่
ไอ้สามโตเลยเด้สี่แสนเขาเจ้าได้มาดูแล้วคน พวกทางทากันโทเขาเจ้ามาขอมาขอ
เออทางขาอุดรก็คือกันนั่นล่ะ
เราไปเอิ้นเขาเจ้ามาเอาเลยดิ
ถ้าสำรานก็คือกัน
ทางขาอุดรเพิ่นก็อันนี้คือกัน
เราไปเอิ้นเขาเจ้ามาเลยเขาเจ้ายางมาเขาเจ้ามากราบเจ้าปู่เวทยางไปพุ่นแล้วยางน้ำก้นเขาเจ้าไป
ให้แตกได้อยาเด้อสิได้เมืองปูนาคโกนหัวบวชสิได้แห่
กลับมา
แม่น
นาคแห่พระเด้อปูเด้อยา
แม่น
งาน
เอากองยาวเลยเนาะแม่ครู่เนาะ
เอา
กองเหย้า
ตัว
แอมอ้อมโบสถ์เลยจุดจุดบังไฟพร้อม
เลย
ผู้ใดผู้ใดบ่ฟ้อนผู้ใด
บนบังไฟไว้เลย
บ่ต้อง
บ่ฟ้อนแปลว่าผู้นั้นขาบ่มี
แมน
เออกับมือบ่มี
บนบังไฟไว้เลยมือมือปูนาคบวชนี่บนบังไฟไว้เลยปูเรามักบังไฟตัว
บ่
แมนเรามักบังไฟ จูดบังไฟให้เลย
มาแล้วปู่
อืม
มาแล้วปู่
กล่องพอสี
กองเหย้าเด้อปูเด้อกองเหย้าเด้อสามตัวแตกเด้อปูเด้อ
เจ้าจะทายข่อยเด้อเนี่ย เห็นหอดหีหินพุ่นนะ
เอาพลังบุญซอยปูเด้อแม่ตะเคียนเอ้ย
กล้องแม่ป้า
คันอยากเห็นเนาะ
ลืมเก้า
คันอยากเห็นแห่แห่น่ะ
แก่งคักแก่งเนี่ย
แห่อยู่ในวัดเท่านี้ล่ะ
ไม่หยังลูก หืมด่าบ่ได้กินข้าวติ มันมาคือจังแมวกูอยู่บ้านแท้
ตั้งแต่พัดได้ยิน สายาปูนาคมาบ่ทันได้เคยได้ยินว่าปูนาคจะบวชจักเที่ยนะ
เราไปบนใส่กับว่าบวชมิแต่บนฟ้อนเนาะ
เออ
เพิ่นพาว่าดอกว่าว่าจะว่าผู้ดักว่า เพิ่นพาว่า
เพิ่นพาว่า
เพิ่นพาว่าวันผู้ดักมาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วเด้อตัวเลขได้แก่หมายเลข
หมายเลข
หมายเลข
ฟังปู่พูด
หมายเลขศูนย์
ศูนย์
อ่าเลขตัวแรกมาแล้วพี่น้องได้แก่หมายเลขศูนย์เด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งชัดๆบัดนั้นแต่ว่าที่นี่คือปูนาคเห็นแล้วคือหมายเลขศูนย์นะพี่น้องเด้อเอาตามตัวตัวที่สองต่อไปพี่น้อง
บ่ต้องหัวซื่อๆเด้อยาฟ้อนพร้อมเด้อยาเด้อ ฟ้อนให้ลูกให้หลานเบิ่งซะก่อนลูกหลานสิมาฟ้อนทีหลัง นิมนต์
เออหยา
นิมนต์เจ้าค่ะ คันเป็นของจริงนะนิมนต์เลยเจ้าค่ะเอาคักๆโลด หัวดังๆ
ไม่ยังอีกพอบ่มีไปย่างลูก โอ้หลวงพ่อเขาได้รถงาม
แต่ว่าก็
ถามยารถเป็นหยังบ่ต้อง
แต่ว่าก็รู้อยู่ดอกว่ายาเห็นแล้ว
เพิ่นเอามาถวายตัวเป็นแต่
รู้ป่ะ
มันคล้ายๆกันเอา
มาแล้ว
เห็นแล้วพี่น้องตัวที่สองเห็นแล้วเด้อตัวที่สองได้แก่หมายเลขแปดพี่น้อง
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดไปแล้วพี่น้องเอามาลุ้นตัวที่สามต่อไป
ลาว
ต้มบกทั่วหมอยังไหม
ได้เบิดแม่จนหมอรู้นะแม่หมอรู้
จ้ะได้เบิดทุกคน หมอรู้เบิด
ถึงทั้ง
มันคันฝันจังสันเป็นแต่ฝันเด้
เออ
อัน พ่อเอารถขามไปลาวเลยเด้อว่าซั่นว่านั่นน่ะ
อืม
มันก็สี่ศูนย์ศูนย์เนาะก็อัดสี่ศูนย์ศูนย์ไว้ศูนย์สี่สี่ศูนย์
ถือเบิด
ศูนย์ศูนย์ไว้ทั้งเมฟทั้งเต็นทั้งบนทั้งล่างทั้งข้างกันจะว่าโอ้ย
นอนก็บ่หลับ
นอนก็บ่หลับ
เห็นแล้ว
จะไปไหนเสีย
ไปใส่เสีย
จะไปใส่เสียงวดเนี่ย
อ่าเห็นแล้ว
ไหนล่ะครับเห็นไป
โอ้เป็นตาอัดจังๆอยู่ดินี่
เนาะปู
อืม
เห็นมันก็ตัวแล้ววะพวก
ฮะ
เห็นมันก็ตัวแล้ววะ
เห็นแล้วแต่ว่าตัวมันหัวมันมาแล้ว มันมาแล้วแต่ว่าหากว่าท่านบอกว่าสิเป็นตัวใด ห้ามันคำแอวคือเลขสี่เนี่ย
เห็นว่า
ห้ามันคำแอวคือเลขสี่
หัวควันเลย
มาแล้ว มันสิคำแอวคือมันสิเป็นช่วงไหนแต่ว่าคำแอวแท้แน่นอนล่ะปู
มันมันมันเอียงเนาะแม่เนาะ
จ้าแต่ว่าคำแอว
ฟังเบิงฟังเบิงถ้ารุนลงมาอีกหน่อยนึงบ่คำแอวกะ
บ่คำก็เป็นอันนี้ละ
ยืนเลย
อ่ายืนที่นี่เลย
มาข้ามเป็นเลขหนึ่งบ่พวก
รู้แล้วพี่เคยเลือกอยู่
คำอยู่ปู
คำเนาะถ้าคำมันเข่าเลขผมนี่
นั่นแหละ
มันเข่า
จุดอยู่เดิน
จะเรียกผมได้จังไดที่ยาก
บ่เลขขึ้นไว้ เลขขึ้นไว้ บ่ซื้อหลายซื้อสองตัว
ศูนย์แปดสี่
นั่นเห็นว่าออกปากแล้วว่าที่นี่
เอาเบิ่งก่อนนะพี่น้องว่ามันจะเป็นศูนย์แปด ศูนย์แปด ศูนย์แปดอะไรไหมตัวสุดท้าย ตัดลงไป ตัดลงไป ถ่ายคลิปก่อนนี่ก็ได้ เอา ตัดลงมาแล้ว ศูนย์แปดสี่พี่น้อง
คำแอว
แปดสี่ลาวเด้อ
ศูนย์แปดสี่แปดสี่เนี่ยมัก
ไปใส่นี่ปู
ศูนย์แปดสี่
ไปใส่นี่ปูไป
ฝากคำข้ามโค้ง
เอาไหมเนี่ย
ลอยของกีบสาวเวียงจันทน์พุ่นแล้ว เอาศูนย์แปดสี่เด้อพี่น้องเด้อเอาศูนย์แปดสี่
ไปลาว
เอา
ศูนย์แปดสี่ตำลาว
แปดสี่เด็กตำลาวมื้อนี้
ตำลาวตำลาว
ค่อยเข้ามาเบิ่งผู้ละคนสองคนเด้อ เออผู้ใดสิเขียนขึ้นกระดานก็ได้
เอื้อนแม่ยาเด้อ